ดี พอแล้วมั้ง แต่ที่มา ข้าอยากรู้ว่า เจ้ามีน้ำไหม อืม ข้าจะบอกเจ้าไว้ก่อนเลยนะ ถ้าเจ้าเป็นหญิง ข้าจะแต่งงานด้วย ไม่มีอะไร เออ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร จะบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเป็นหญิง เราจะแต่งงานด้วย แต่ถ้าเป็นชาย เราจะโกรธ อุ้ย ไม่แทนนะ ยังไง ตอบเข้ามาเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย
ขอเดชะพะยะค่ะ จะเป็นหญิง หรือว่าเป็นชาย ตอนนี้ก็คงจะไม่สำคัญหรอกพะยะค่ะ